จอดแป๊บ สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้ตามสัญญานะคะที่บอกว่าจะถ่ายทำ คลิปเต็มๆของ ถนนกลางน้ำที่เป็น จะบอกว่าถนนในตำนานก็ใช่ จะบอกว่าเป็นถนนปัจจุบันก็ใช่ ก็คือว่าเดี๋ยวเราเดินทางไปกันเลยนะคะ ก็คือว่าประวัติเป็นอย่างนี้นะคะ ถนนเนี้ยเป็นถนนสาย 3259 เป็นถนนหลวงสาย 3259 นะคะ จาก หมู่บ้านเขากระดาษตรงไปยังบ้านเกาะกระทิง ซึ่ง ชาวบ้านเขาใช้ สัญจรนะคะ ระหว่างตัวอำเภอท่าตะเกียบ ไปยังโรงพยาบาลท่าตะเกียบ ซึ่งเป็นถนนสายเก่านะคะ แต่ณปัจจุบันนี้ถ้าเป็นหน้าน้ำนะคะ ก็คือเขาจะห้ามสัญจรไปมาเลย เพราะว่ามันจะมีน้ำท่วมขังนะคะ ประมาณ 2 กิโลเมตร แต่ว่าบอกได้เลยว่าลึกมากๆ และก็เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้ง แม้กระทั่งคนภายนอกที่เดินทางมาติด GPS มา หรือ คนในหมู่บ้านบางครั้งใช่เราชำนาญเราชินนะคะ แต่ถนนนี่จะลื่นนะคะ เนี่ยค่ะมาถึงแล้ว ก็ วิวสวยงามมาก ถ้าคุณเป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบถ่ายรูปเช็คอินกับจุดนั้นจุดนี้ ก็เราก็แนะนำนะคะว่าตรงนี้เป็นจุดเช็คอินถ่ายรูป ที่สวยงามแต่กรุณาอย่าข้ามไปเพราะว่าเป็นความอันตรายมาก วันนี้ที่เราถ่ายทำให้ดูนี่คือเป็นวันที่น้ำยังท่วมขังนะคะ ยังไม่แห้งเลยทีเดียว แต่ เราจะมาทำคลิปอีตอนที่ว่าน้ำที่ยังท่วมขังอยู่ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ด้านซ้ายด้านขวามองดูเหมือนไม่ลึกนะคะ แต่จริงๆแล้วรถนี่จมมิดทั้งคันทั้งกระบะเลยนะคะ ก็ ต้องระมัดระวังในการเดินทาง วันนี้ที่เรามาถ่ายทำให้ดูก็คือว่าเราจะมาดู วันที่อีกประมาณ เมษายนนะคะ เป็นเมษายนนี่เราจะมาถ่ายอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เห็นไหมคะ มีน้ำอยู่ ดูเหมือนไม่อันตรายแต่คืออันตรายมากนะคะ มีผู้คนเสียชีวิตจากจุดนี้แล้ว ไม่ใช่ของเล่นๆที่เราเห็นนะคะ เนี่ยที่เราถ่ายให้ดูเนี่ยคือ มองไปไกลๆปูนก็จะเป็นทิวเขาสวยงาม ถ้าคนที่ชอบถ่ายรูปนี่คือ เนี่ยค่ะ น้ำก็จะท่วมขังอยู่ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ แล้ว ต้องระวังมากๆ ถ้าบุคคลที่ไม่ชำนาญเรื่องรถจริงๆ ก็ยิ่งไม่ควรมาเลย แต่วันนี้คือเรานี่มาคือคนที่ขับนี่ก็ชำนาญนะคะ แต่ว่า ก็ยังเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะคะ แต่ว่าก็ต้องระมัดระวัง เนี่ยค่ะ ก็มองไม่ชัดเลยนะคะ เท่าที่มองในภาพนี่ก็คือ เพื่อนๆก็มองเห็นเนาะว่า ไม่ชัดเจน มองไม่ชัดเจน มองได้ แบบ คือไหลมันไปตรงไหน อันนี้เป็นเวลาเช้านะคะ 7 นาฬิกาที่เรามา 7 นาฬิกาหรือ 6 นาฬิกาอะไรไม่แน่ใจนะคะ เราคือยังมองไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่ถ้ากลางคืนนี่คือจบเลยนะคะ อย่ามาเด็ดขาด เพราะว่าชาวบ้านแถวนี้เขาจะรู้กันน่ะ ส่วนใหญ่เขาจะไม่ออกมาตรงบริเวณนี้ เขาจะอ้อมไปอีกที่หนึ่ง แต่ว่าไกลมาก เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะทำให้ดูนะคะ จุดที่อ้อมไปนะคะ คือถนนเขาเนี่ยนะเป็นถนนเก่าแต่ดั้งแต่เดิมตอนที่หมู่บ้านยัง ใช้สัญจรปกตินะคะ ตอนที่ยังไม่เกิด เขื่อน อ่างเก็บน้ำตรงนี้นะคะ แต่พอเกิดอ่างเก็บน้ำคือเขาก็ยังใช้กันอยู่ แต่ ก็ได้เฉพาะหน้าแล้งนะคะ หน้าฝน จะมาไม่ได้เลย เนี่ยค่ะ ก็เรา ขับรถกันช้าๆนะคะ เพื่อจะให้เพื่อนๆได้เห็นโลเคชั่นทั้งหมด ตรงกลางนี่ก็จะมีในส่วนของสะพานเนี่ยค่ะ และเคยมีเหตุเกิดบริเวณนี้ก็หลายครั้งแล้วนะคะ ดูเหมือนแบบไม่น่ากลัว แต่จริงๆแล้วแฝงไปด้วยความน่ากลัวนะคะ อันตรายมากเลย ถ้าใครรักการท่องเที่ยวหรืออยากถ่ายภาพวิวสวยๆ ก็ควร คิดนะคะว่าต้องมาหน้าที่ว่าประมาณกุมภามีนานะคะ น้ำลดแล้วแต่ว่าถนนนี่เราไปได้สบายๆ ดูไม่อันตรายอะไรเลย แต่ถ้าเป็นเด็กๆอะไรอย่างนี้ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะ ถนนนี้จะมุ่งตรงไปยังโรงพยาบาลท่าตะเกียบนะคะ แล้วก็ เขาเรียก ตรงไปยังตลาดหนองคอกและโรงพยาบาลท่าตะเกียบนะคะ ก็เป็นถนนที่ไม่ยาวมาก คือระยะประมาณ 2 กิโลเมตร แต่ ต้องระมัดระวัง นี่จุดที่เราเลยมาเลยจากสะพานมาแล้วก็ยังเห็นไหมคะ น้ำยังท่วมขัง 2 แนวตลิ่งอยู่เลย นี่ค่ะ ตรงนี้ก็น้ำแห้งแล้วก็จะมี ถ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย